stream 24 ชั่วโมงจริงๆว่ะ
ไม่มี
How do you do?
อุ้ย
อุ้ยบีบมะนาวค่ะโอ้ไม่ใช่
โคตรน่า เอาดี เอาดีบีบมะนาวข้างงูเลยเอาดี
มันแล้วขับอะไรกันอะ
หนูก็ไม่คิดว่าจะมีคนร้องแบบหนู ครับหนูชื่อเด็กหญิงไข่หวานจากหมู่นกกระแตแว่เวทยินดีที่ได้รู้จักครับ ผู้ชาย เราอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่พลัดพรากจากกันมาก็ได้เว้ยใครจะไปรู้
แต่เธอยังขาวไม่เท่าเราเลย
เฮ้ย เราขาวไม่เท่าตรงไหนอุ้ยเราชอบเธออะเราชอบเธอนะเว้ย ชอบเธอนะเว้ย
เธอ
ว่าไง
เธอแปลกจังเลย
เราชอบเธอว่ะ เราชอบจังผู้ชายมีลูกตาสีขาวอ่ะ เราชอบเธอ ขอ I just wanna be with you นะ จุ๊บ เราชอบว่ะ นายแบบสเปคเลยนายเราขอดูเสื้อเราขอดูกล้ามนายหน่อยได้ป้าถอด
ไม่ได้เธออย่ามาโรคจิต
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เธออย่ามาโรคจิต
ใจเย็นนะเว้ยเราไม่ถูกสเปคนายตรงไหนอ่ะ
เธอโรคจิตอ่ะเธอจะมาขอเราดูอะไรเนี่ยเราเพิ่งเจอกับเธอเอง
งั้นเราต้องทำความรู้จักกันก่อนเหรอ
ใช่ เราต้องสนิทกันมากกว่านี้
สวัสดีฉันชื่อไข่หวานจากหมู่นกกระแตแวบเวท
อ๋อ ฉันชื่อสำลีจากบ้านโคกอีโดย
สำลีเหรอ จากบ้านโคกอีโดยด้วย
ใช่แล้ว
เฮ้ยเราชอบว่ะ หน้าตานายแบบน่ารักอะ ตรงสเปคเราทุกอย่างเลยเว้ย พี่ชายพี่ หนูมีความในใจจะบอกพี่มานานแล้ว
ว่ามาเลย
ตั้งแต่หนูเห็นพี่อ่ะ หนูก็รู้เลยว่าในชีวิตเนี้ยคงไม่มีใครเหมือนพี่อีกแล้ว หนูรู้สึกตกหลุมรัก จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มเธอสบตา เออ โอเคพี่ ความรู้สึกที่หนูอยากจะบอกก็มีประมาณนี้แหละ
ไหนร้องเพลงรักแรกพบดิ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรใช่เธอใช่หรือไม่ ร้องไม่เป็นอ่ะ ช่วงนี้เราเป็นแต่ปิดปิดปิดอ่ะพี่
ไหนร้องสิ
เอาดีงั้นขอเต้นด้วยละกัน มิวสิก ปิดปีปิดอ่ะปิดปีปิดทุเรียนออก
ทุเรียนมองปิดดุดดุดดุดติดติดติด
พี่เขาแย่งหนูร้องอ่ะ
หนูขอโทษหนูขอโทษ
เขาแย่งหนูร้องเหรอ
หนูขอโทษ
อุตส่าห์จะโชว์ให้สุดที่รักดู
ขอโทษนะ
พี่สไตล์พี่แม่งเท่จัดอ่ะผมชอบว่ะพี่
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับแฟนเราได้ป้าไปไกลๆเลย
ฮะ
อย่ามายุ่งกับแฟนเราได้ไหม
อันนี้พี่เกื้อเพียวพังมาพี่ขอลายเซ็นหน่อยดิ
เฮ้ยเราห่วงนะเว้ย
เอ้ยผมแฟนคลับ FC พี่
เราห่วงนะเว้ยเฮ้ย
อันพี่กัดลิ้นไม่ได้พูดไม่ได้เหรอ
เขาไม่กล้าพูดกับคนแปลกหน้านะเขาพูดแค่กับฉันคนเดียวอ่ะคนอื่นมาเขาไม่พูดด้วยเลย เขาพูดแต่กับนี่คนเดียวเข้าใจปะ เฮ้ย
แฟนพี่แม่งหล่อว่ะชอบว่ะขอได้ปะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับแฟนหนูอ่ะ
ขอได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ไม่ให้อ่ะ ไม่ให้เว้ย โอ๊ย เอ็งไม่เคยมากอดแฟนฉันเลย มันจะมีความรักกันไม่ได้
อะไรแฟนเขาเธอยุ่งอะไรเนี่ย
แฟนฉัน
ใช่ไหมที่รัก
แฟนฉัน
จูมั่ว
แฟนฉันเหรอ แฟนฉัน
รักเธอนะครับ
ทำไมอ่ะ รักเธอเหมือนกันครับ
พี่
เฮ้ยทำอะไรกันบัตรสีบัตรเถลิง ทำอะไรกันอ่ะ
พี่แม่งเอาสูตรจริง
เธอไปทำอย่างนั้นได้ยังไง เธอเสียใจนะเว้ย ปิดปิดปิดคอเขา เอ้ย
เรานั่งฟังเธอนานแล้วเธอบ่นอะไร
เสียใจอ่ะที่นายไปทำอย่างนั้นอ่ะ
พี่สาว
อะไรพี่
พี่สาวชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไข่หวานพี่
สวัสดีครับพี่ไข่หวาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดปีปิด เฮ้ยพี่หนูจะอยู่กับแฟนอ่ะ
โอ้ยตกลงกันแล้วด้วย
ใช่ตกลงปรงใจกันแล้วล่ะ
อันนี้ใกล้แต่งยังครับเนี่ย
ใช่ไหมที่รัก ที่รักเดี๋ยวเขาแบบ อันนี้ให้นะเธ
หาเลิกแต่งงานเหรอ
อชอบแน่เลย เธอชอบแน่เลย เธอชอบใช่ไหม
ไข่หวานขับมาจิตจะหลุดอะไข่หวาน
เธอชอบใช่ไหมเขาปากแป้งให้อ่ะเธอ Do you like it ใช่ไหม ไม่พูดอะไรแปลว่าใช่
เขาไม่พูดแบบนี้ตลอดนะหรอ
นั่งลง อ่ะถ้าชอบย่อถ้าไม่ชอบยืน เอ้ยถ้าไม่ชอบย่อถ้าชอบยืน นี่ไงเขายืนแสดงว่าเขาชอบเลยอะ
ไม่แบบเขาไม่พูดแบบนี้ตลอดเลยหรอ
ก็มีคนอื่นเขาก็ไม่พูดอะดิ
อ้าว
เมื่อกี้เขายังพูดกับหนูอยู่เลย
อ้าว
สงสัยแฟนหนูเขาเป็น introvert อะ
น่าจะใช่ค่ะแบบ
เขาเป็น introvert อะพี่
แบบ
ไม่เป็นไรนะตัวเอง
แสดง แสดงความน่ารักให้แค่กับแฟนเห็นแน่เลยอะ
เขาจะเป็นโรคทำใบให้เธอเอง เกียกเกียกเกียก
ทำเหมือนพี่เป็นธาตุอากาศก็ได้นะ
ใช่ใช่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำอะไรกัน
จริงจริงจริง
ปิดปีปิดเอาปิดปีปีด
กลัวช่วยด้วย ช่วยด้วย กลัว ช่วยด้วย
เรียกว่าเลยเนาะ
กลัว
ทำไมพูดอย่างเงี้ยแล้วที่ผ่านมาคืออะไร
กลัวช่วยด้วย
แหมกลัวไม่ดูหน้าตัวเองเลยเนาะ
มาคนเดียวเหรอครับลูกเสือ
มาคนเดียวครับเนนารีครับ
ไม่มีหัวหน้าหมู่นะครับ
หัวหน้าหมู่ไม่รู้ แต่แต่ไปไหนแล้ว
แล้ว แล้วธงไปไหนครับ
พงเหรอครับ
ธงไปไหนอะธงหมูไปไหน ทำหายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับธง
แล้วนี่อยู่หมู่อะไรครับหมู่อะไร
หมูนกกระแตแหวแวด
เราไม่มีธงของหมู่เหรอสัญลักษณ์อะ
ธงของหมู่แล้วครับ
อยากเห็นธงอ่ะ ใช่โดนขโมยเหรอ
ใช่
โดน หัวหน้าหมู่เอาไปแล้ว
ไหนหัวหน้าหมู่คนไหน
ต้องให้ลองถือไม่ใช่เหรอ
หัวหน้าหมู่บอกว่าไปตะและตะแต่ที่ไหนแล้วไม่รู้ ถามเยอะจังหนูก็ไม่ได้รู้หมดซะหน่อย
โอ้ย ขอโทษขอโทษ
ห่วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอโทษขอโทษแทนพี่ผมละ
ห่วย กินข้าววะ
พี่ผมเป็นคนเงี้ยอ้าว
ผมเป็นคนเช็คไงผมต้องเช็คหมู่ตลอดไงเห็นปลอกแขนที่ข้างซ้ายผมปะเนี่ย
อืม เขาเรียกว่า อะไรวะ
ผมเป็น staff ไงผมเป็น staff
ไม่ใช่นั่นแหละ
เซียวเซียวเซียวตอนซอยเซียวตอนซอยอ่ะเซียวที่สุด
ฮะ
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 เซียวเซียวเซียวที่สุด
เอะอันนี้
อันนี้คือเพลงประจำหมู่
เซียวที่สุดอ่ะเซียวตอนซอยใช่ครับเพียงประจำหมู่
นี่คือเพลงประจำหมู่อ๋อ
โอ้โห
มีคนสอนร้องมาเขาอยู่บ้านไมเคิล
อะ
โห
ใช่ตอนนั้นน่ะ
บ้านไม่ขึ้นด้วย แล้วไปทำอะไรบ้านไม่ขึ้นนะครับ
อ๋อไปดูดซ่วมครับพอดีบ้านนั้นเขา ซ่วมเต็มนะตรงห้องน้ำใกล้ๆห้อง
โอ้โห ใครใช้
พี่
มืด ว่าไง
ฮะ
โสดไหมแล้วเนี่ย
เหมือนกัน ไอ้
ฮะ
โสดไหมครับ
หนูเหรอถามหนูใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูโสดครับโสด
อันนี้หมู่ไหนครับเนี่ย
หมูนกกระแตไวแวด
ฮะ
เฮ้ยอันนั้นหัวหน้าหมู่
มีเพลงประจำ
แล้วหัวหน้าหมู่ล่ะหัวหน้าหมู่อยู่ไหน
ไม่ใช่หัวหน้าหมู่ครับ อันเนี้ยลูกน้องเหมือนกัน
อันนี้มีกี่หมู่อ่ะมีกี่หมู่มีกี่หมู่
ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ มี5หมู่ครับ
มีหมู่อะไรบ้าง
มีโปรตีน มีไขมัน มีวิตามิน มีเกลือแร่
โอเค
คาร์โบไฮเดรต
แต่เมื่อกี้หมู่อะไรนะ
หมูนกกระแตแววแวดเป็นโปรตีน
มันไม่มีอยู่ในนั้นเมื่อกี้นี่
มันเป็นโปรตีนไง
อ๋อ
เถียงเหรอเถียงเหรอ
เราไม่เถียงกับเด็กจบสูงนะครับ
เออ
โอ้ทำตัวแบบนี้แต่จบสูงนะครับ
ได้เดี๋ยวมาหาแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ครับทำตัวอย่างนี้แต่จบสูงนะครับ จบสูงเหรอจบม.6 เหรอจบม.6 เฉย
ๆเอาเหรอจบม.6 เหรอเนี่ย
จบม.6 ถือว่าจบสูงไหมว่าไง
ลูกเสือเขาจับมืออะไรกันครับ
มือเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาไว้คาลบกัน มือขวาไว้คาลบกัน
ไม่จับมือได้ไหมครับจับอย่างอื่นได้ไหมพี่
โหจับอะไรอ่ะ
เควันนี้ก็จะมาสอนเป็นตัวแม่แบบ Y2K นะ
ค่ะ
เควันนี้มาทั้งสามคนอ่ะ
KUY
เป็นตัวแม่นะ
คุย
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เชียขออนุญาตแนะนำตัวนะหนูชื่อมยมค่ะคนข้างล่างสุด
หนูชื่อไข่หวานค่ะ ตัวแม่สุดในนี้แหละ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูค่ะอย่ามาตัวแม่แข่งกันได้ปะ
คนบนสุด
คือแบบว่าฉันกับเพื่อนฉันอ่ะคือแบบตัวแม่จอดเราเนี่ย
ตัวแม่หน้าพ่อสิไม่ว่า
อะไร
ฮัลโหลฮัลโหลนายตกลงน่าสนใจแล้วเว้ยนาย
อะไรตัวแม่นะ
ตัวแม่
ตัวขนาดนี้
เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดจะเสียวตอนซอย
เรามาคนเดียวเลยเนี่ย
มาคนเดียวดิ เห็นใครอยู่ข้างๆหรือเปล่า
เห็นเงาเดินข้างๆอยู่เมื่อกี้
ไม่มีผัวเลย
แต่เธอเห็นคนขี่คออยู่นะ
ไม่แต่เราเห็นคนเยอะข้างๆอ่ะ
เห็นคนขี่คอเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ขี่คอแล้วก็ยกชูสองนิ้ว
How do you do พี่เป็นนาวข้างูตอนเด็กๆดูปิกาจูโตมาคุณเราเมียงู How do you do
รออะไรนะ
เราเมียงู
ครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไข่หวาน
ชื่อครับไข่หวานผัวยัง
ไข่หวานยังไม่มีผัวเลย
ผมชอบคนดำๆพอดีเลยอ่ะ
จริง
อันนี้ดำทั้งตัวไหมครับ
ก็ทั้งตัวทำไมอ่ะ
ผิดโลหรือเปล่าอันนี้ผิดโลหรือเปล่า
แต่ว่าฉันไม่ชอบคนตัวแม่หน้าพ่ออะดิ
โอ้โห
แรง
เอ็งจัดอ่ะเชี่ย
เล่นแล้วแม่งไปแต่งตัวผู้ชายดีกว่า